โอ้
Espérate, después van a echar casi todo para que vengan todos los Ya ves.
สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก zurich ค่ะ สวัสดีจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็เลย อ่า พาเพื่อนๆนะคะ มาชมวิวทะเลสาบกันนะคะ เพื่อนๆเห็นแสงระยิบระยับตรงทะเลสาบไหม มันเป็นแสงพระอาทิตย์ที่สะท้อนลงมาจากถึงทะเลสาบเนาะ สวยมากเลยอะ่ะ มันเป็นเหมือนแสงเอฟเฟกต์ที่เวลาเราใช้แต่งอะไรนะ เวลาเราตัดต่อคลิปวิดีโอเลยเนาะ แสงมันแบบระยิบระยับมากเลยอะ สวยมาก คนเขาก็มานั่งริมทะเลสาบนะคะ ให้อาหารหงส์อาหารปลากันนะคะ แต่มองไม่ค่อยเห็นตัวปลาเท่าไหร่นะคะ มองเห็นแต่ <laughs> มองเห็นแต่พวกนก นกเป็ดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียก ไม่ ไม่ใช่นกเป็ดเนาะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นี่นะคะ น้ำเขาใสมากเลยเนาะ ปลามันมา ปลาสงสัยหนาวอยู่มั้ง อยู่ใต้น้ำ <laughs> ถ้าโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวโดนกินอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ มาเป็นฝูง นี่ฝูงหงส์นะคะ ฝูงหงส์ <laughs> คนเต็ม คนเต็มเลยนะคะ คนมานั่งกันช่วงกลางวันกลางวันนะคะ ตอนแรกหงส์มันอยู่ตรงนู้นเนาะ แต่มันก็จะย้ายมาฝั่งนี้นะ <laughs> นี่นะคะ เขามีเรือเช่าด้วยนะ เรือเช่าอยู่นู่นนะคะ นี่เนาะ เห็นไหม เล็กๆนะคะ เดี๋ยวรอให้หน้าร้อนก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะไปกับเพื่อนบ้างนะคะ นี่ แล้วเราก็จะมองเห็นโบสถ์นะคะ โบสถ์นี้ ถ้าเกิดใครมาที่ zurich นะคะ จะต้องไปถ่ายรูปด้วยเนาะ ก็คืออยู่ไม่ไกลนะคะ คนเยอะมาก น่ะ หงส์มันเริ่มมาทางนี้แล้วนะ สวยเนาะ นี่นะคะ เขาก็พากันย้ายไปฝั่งนู้น แล้วสักพักมันก็จะจาก จากฝั่งนู้นก็จะย้ายมาฝั่งนี้ เดี๋ยวรอหน้าร้อนก่อนนะคะ ให้มันเข้าหน้าร้อนเต็มที่นะคะ เดี๋ยวจะพาไป อ่า ทริปล่องเรือทะเลสาบซือริคกันเนาะ คือเราก็ล่องมาครั้งสองครั้งแล้วนะคะ ไปล่องเรือมาครั้งสองครั้งแล้วเนาะ แต่ว่า อ่า ยังไม่เคยถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูเลยเนาะ ก็เคยไปที่เบรียนส์นะคะ มาแล้วนะคะ แต่ว่า zurich ยังไม่เคย ยังไม่เคยถ่ายลงนะคะ เดี๋ยวรอหน้าร้อนเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะ จะบอกว่า บะ อ่า บ้านที่อยู่ติดริมทะเลสาบซือริคนะคะ สวยมาก นี่นะคะ สำหรับวิวทะเลสาบซือริควันนี้เนาะ ว้าว สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ หวังว่าทุกทุกคนจะ enjoy กับวิวนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย